กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว คนสี่วันเกิดนี้ดวงแข็งสุดๆ คนที่เกิดสี่วันที่ดวงแข็งสุดๆ ลางสังหรณ์แม่น ผีเทพเทวดาคุ้มครอง ความเชื่อเป็นสิ่งที่คนเรานั้นมี เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ บางคนนั้นมีความเชื่อในเรื่องของหลักและเหตุผล อาทิเช่น การทำสิ่งใดๆ สิ่งนั้นจะกลับมาหาเรา เป็นต้น บางคนนั้นก็มีความเชื่อในสิ่งลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูลายมือ หรือการดูดวงที่จะสะท้อนได้ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคตของคนคนนั้นเป็นต้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน และสำหรับวันเกิดของคนดวงแข็ง มีวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ เราจะมาเริ่มจากวันอาทิตย์กันนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนดวงแข็ง เพราะปกติแล้วเป็นคนรัก ยศรักเกียรติ ชอบใฝ่ฝันถึงยศศักดิ์อำนาจ ความเป็นใหญ่ชอบเป็นหัวหน้า ชอบเป็นผู้นำหญิง ในเกียรติศักดิ์ศรีของตนเอง ชอบคบค้าสมาคมกับบัณฑิต มีจิตใจมุ่งมานะในกิจการงาน ด้วยแรงผลักดันของอารมณ์ เป็นคนพิถีพิถันในความเป็นอยู่ รักสวยรักงาม และเป็นคนใจร้อนเหมือนลมพายุ เปลี่ยนแปลงง่าย เหมือนคลื่นทะเลมีความเฉียบขาด ปากว่ามือถึง แต่ลังเลไม่แน่นอน ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในบางครั้ง และไม่ค่อยได้ผล มีปฏิภาณเฉียบแหลม ชอบความอิสระในการงานและจิตใจ ชอบศิลปะในการเขียน ชอบร้องเพลง แต่เอาดีเด่นนักไม่ได้ มีความอาภัพในเรื่องของวงญาติ ชอบน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาของตนเอง เช่นเป็นกำพร้า หรือขาดที่อุปถัมภ์ ไม่มีผู้ช่วยเหลือต้องโลดแล่นตามลำพังของตนเอง หรือคบคนอื่นมักถูกเขาหักหลัง การปฏิบัติงานมีความเข้มแข็งซื่อสัตย์ จะประพฤตินอกทาง เพราะแรงผลักดันจากผู้อื่นเป็นคนหูเบา เชื่อคนง่าย ชอบคำยกยอปอปั้น ต้องระมัดระวังอาการเจ็บป่วย ที่เกี่ยวกับโรคเส้นประสาททางหู ตา โรคหัวใจ โรคผิวหนัง ฟันจะทรุดโทรม มักมีปัญหาเรื่องปวดฟันบ่อย หญิงมักจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เจ็บออดๆแอดแอด มักมีปัญหาเกี่ยวกับไข้อยู่เป็นประจำ ศัตรูเป็นคนรูปร่างสูงโปร่ง มีใบหน้ากระดูก เป็นคนมากด้วยจริต ความรักจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน มีความปรารถนาแรงกล้า มักเปลี่ยนความรักได้ง่าย คือเป็นคนที่รักรักอยู่ บทจะเกลียดเกลียดเลย เป็นคนเกลียดใครเกลียดจริง รักใครรักจริง ดังนั้นรักแรกแรกจะค่อนข้างรุนแรง รักแบบสวีทหวานรุนแรง แต่พอผ่านไประยะหนึ่งจะเฉยชา รูปร่างลักษณะของคู่จะเป็นคนผิวค่อนข้างที่จะไปทางค้ำ ลักษณะท้วมไม่อ้วนจนน่าเกลียด ผิวพรรณเหมือนตนเองหรือจะแตกต่างบ้างเล็กน้อย ต่อไปเราไปดูกันที่วันอังคารค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เป็นคนดวงแข็งมีเทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น เป็นบุคคลที่เสียสละความสุขของตนเอง เพื่อคนอื่นชอบอาสาทำกิจการใด มักทุ่มเทในการทำงานมากกว่า ในกรอบในระเบียบแบบแผน ห่วงธุรกิจของคนอื่นมากกว่าตน คล้ายๆเป็นคนชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน มีความมุทะลุไม่กลัวความตาย โมโหง่ายฉุนเฉียว หากอยู่ในวังวนของอบายมุข หรือการพนันจะวิบัติได้ง่าย เพราะดวงชะตาถ้าเล่นการพนันก็จะเสียหมด ชอบแสดงความเป็นผู้ใหญ่ให้ผู้อื่นเกรงขาม บางครั้งอาจจะดูภายนอกเหมือนคนหยิ่งผยอง หากได้รับคำเยินยอแล้ว อาจจะหลงลืมตัวได้ เลยต้องระมัดระวังเพราะคนที่คิดร้ายนั้น มักจะคอยป้อนคนให้เกิดวันอังคาร ทำให้หลงไหล ยอมทำโน่นทำนี่ ได้โดยไม่คิด คนเกิดวันอังคารจะเป็นผู้เฉลียวฉลาด เพียบพร้อมด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรได้ ทั้งความไม่พอใจ มักแสดงออกทางสีหน้าได้ อดได้เป็นคนใจคอ อาจหาญชาญชัยเกินตัว จึงประสบกับความผิดหวังเสมอ ด้านสังคมเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ชอบห่วงใยธุรกิจของคนอื่น คือความช่วยเหลือของผู้อื่น เป็นความสุขของตนเอง อารมณ์มักแสดงออกทางสายตา หากน้อยใจมักมีน้ำตาคลอ ยามโกรธมักถูกโมหะจริตเข้าครอบงำได้โดยง่าย ยามดีใจแสดงแววตาร่าเริง เป็นคนไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยจำ มีคนพูดยกยอปอปั้นนิดหนึ่งก็ลืมแล้ว เป็นคนซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ ชอบผจญภัยมากกว่าใช้ชีวิตแบบสงบ ชอบการเสี่ยงโชคแบบหวังน้ำบ่อหน้า มีโครงการยิ่งใหญ่แต่จะสำเร็จ แต่ถึงจะสำเร็จต้องลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมาก สำหรับโรคภัยไข้เจ็บ มักมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตา โรคประสาท ส่วนเท้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกอ่อน ระมัดระวังการถูกของมีคม ถูกของร้อน เจ็บป่วยเพราะความประมาท ถ้าเป็นเพศหญิงมักมีปัญหาเกี่ยวกับการคลอดบุตร ประจำเดือน โรคจุดแน่นตามชายโครงมดลูก การผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูกหรือกรดไหลย้อน ศัตรูจะเกิดขึ้นทางปากของตน มีรูปร่างบาง ผิวขาวเหลือง มีกระแสเสียงที่ผิดปกติ ต่อไปผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนโมโหง่าย หายเร็ว ยามโกรธมักจะระบายออกด้วยวาจา มีนิสัยมานะกัดฟัน ทิฐิยามโกรธ ก็ผูกพยาบาท พอหายโกรธก็มีความสงสาร เวทนา รู้สึกตัวเสียใจในสิ่งที่ได้แสดงออกไปแล้ว และพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ชอบกระทำตามความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ใจบุญ รักมิตรและบริวาร ดีมากชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือผู้อื่นมาปรับทุกข์บ้าง ขณะรู้ตัวว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ แต่ก็พยายามขวนขวายที่จะช่วยเขา แต่อาภัพแม้จะสร้างความดีกับผู้อื่นสักเพียงใด ก็ตามก็ไม่ได้รับความดีความชอบแต่อย่างใด บางคนนึกน้อยใจตนเองที่เรียกว่าดีกับคนอื่น แต่พอถึงเวลาคนอื่นกลับมองไม่เห็นคุณค่า คนอุปถัมภ์มักดีแต่ปาก ยากที่จะเชื่อได้ เป็นคนรักศิลปะความงาม ฝักใฝ่ในศิลปะวิทยาที่แปลก มีระเบียบแบบแผนเป็นคนมีปัญญา เข้มแข็ง มีหลักการดื้อดึงตามอุดมคติ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์คุณธรรมเป็นหลัก โรคของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ลำไส้อาหารเป็นพิษ เวลากินผิดจะป่วยได้ง่าย มีอาการเวียนศีรษะเนื่องจากลมในกระเพาะทำให้หูอื้อตาลาย มักมีปัญหาเกี่ยวกับการเรอ หรือว่าการผายลม สำหรับศัตรูเป็นคนรูปร่างโปร่ง ผิวสองสี ผมบางในตาสีเลือดแดง คนในวันพฤหัสบดี จะเป็นคนเจ้าชู้ สนใจเพศตรงข้าม ชอบติชอบความงาม มีเหตุผลในความรักที่เป็นแบบฉบับของตนเอง มักวิพากษ์วิจารณ์ความรักในจินตนาการในทัศนคติต่างๆ ให้ความสนิทสนมกับเพศตรงข้ามได้ง่าย และชอบแสดงความรักด้วยสายตา ชอบคนที่รักอิสระ แต่ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เมื่อถึงคราวที่จะได้สมรส และสุดท้ายผู้ที่เกิดวันเสาร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นิสัยชอบเป็นใหญ่เหนือผู้อื่น หากได้รับยศหรือมีการยกย่อง ก็จะแสดงอาการเห่อ เบ่งรัศมียิ่งขึ้น มักเป็นคนชอบหวาดระแวง ค่อนข้างคิดมาก ภัยมากจะสะดุ้ง เป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับภัยต่างๆอยู่บ่อยครั้ง คล้ายเป็นคนค่อนข้างวิตกกังวล เป็นคนมีฝีปากผงผาง บางครั้งบ้าบิน แบบขวานผ่าซาก มีเหลี่ยมทันคน หากขาดการศึกษาและขาดธรรมะยึดเหนี่ยว จะเป็นคนสามหาว โกหก เป็นคนไม่ยอมเอาเปรียบใคร และไม่ยอมเสียเปรียบใคร ส่วนมากมักเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสียมิเมื่อถูกเยินยอมีอุบาย กลมารยา ชอบแสดงการโอ้อวด ทำอะไรไม่ยั่งยืนและเป็นคนใจสปอร์ต กับเพื่อนฝูง ลูกน้อง เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ใครมาคุยต้องหาทางชนะ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บ มักเกี่ยวข้องกับกระดูก กระเพาะ ลำไส้ โรคลมจุกแน่นท้อง ได้รับอันตรายจากการพลัดตกของมีคม กระแสโลหิตหมุนเวียนไม่ค่อยดี เพศหญิงมักมีประจำเดือนผิดปกติ ศัตรูเป็นคนรูปร่างอ้วนใหญ่ ผิวขาว ความรักมักชอบรัก สมรสมากกว่าที่จะปล่อยไว้เนิ่นนาน เป็นดวงชะตาที่อาจจะต้องอยู่ก่อนแต่ง มักจะตัดสินใจเลือกคู่ด้วยตนเอง มีความหึงหวงมากเป็นพิเศษ ด้วยจากอดีตที่เคยผิดหวัง ชีวิตสมรสตอนต้นไม่ค่อยราบรื่น อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้ง หรือเหมือนมีเหตุให้เลิกลากัน แต่บั้นปลายจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ต้องผ่านความอดทน แบบลิ้นกัดฟันมาโดยตลอด สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหา ข้อมูลจากหมอกฤษคอนเฟิร์ม มาณที่นี้ด้วย มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ